มาครับผมก็ถึงคราวของเขาแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับเจ้า Aston Custom นั่นเองนะเพื่อนๆนะกับราคาค่าตัวหนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นนะครับก็ถือว่าแพงใช้ได้นะแพงใช้ได้สำหรับเจ้า เอส ยู วี คันนี้นะครับคันนี้นะเพื่อนๆได้ต้นแบบมาจากเจ้า Porsche Macan นั่นเองนะเพื่อน คันนี้เป็นรถสี่ประตูนะครับน้ำหนัก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะ ขับสี่นะครับผมเป็น เอ ดับเบิลยู ดี นะครับเกียร์เจ็ด speed นะครับ ก็อันนี้ผมแต่งไปแล้วนะครับผมอดใจไม่ไหวจริงๆก็แต่งไปแบบก่อนหน้านี้แล้วแบบตั้งแต่วันแรกแล้วนะแต่ว่าจะเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับผมผมอยู่ในโรงจอดรถร้อยคันเหมือนเดิมนะครับผมเอามาแต่งที่นี่นะฮะก็สามารถแต่ง House Special Work ได้เลยนะครับก็ดีมากๆเลยนะฮะของแต่งมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับถ้ารวม House Special Work ก็ได้ประมาณ ยี่สิบสาม ชิ้นเลยนะฮะ Armor นะครับผมใส่ไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเบรกนะฮะใส่ไปที่ House Special Work นะครับ Bumper นะครับผมใส่เป็นนี่ครับผมเกือบท้ายๆเลยนะนี่มันเปลี่ยนได้หลายรูปทรงเหมือนกันนะครับแต่งได้พอสมควรกว่าในตัว Aston ธรรมดานะครับผมแต่งได้พอสมควรเลยแล้วก็ bumper หลังนะครับใส่เป็นอันนี้นะนี่ นี่ใส่ประมาณนี้นะครับมันเปลี่ยนไฟข้างหลังด้วยนะก็ถือว่าเปลี่ยนรูปทรงพอสมควรนะครับ Engine นะครับผมใส่ไปของ House Special Work นะ ท่อครับผมนี่ท่อผมใส่เป็นอันนี้มันดูแบบสีเข้ากับสีรถนะครับ hood นะครับนี่อันนี้เลยนะฮะนี่ผมใส่อันนี้มีตัวเลือกเยอะมากนะครับ hood เนี่ยสิบหกชิ้นเลยนะครับแล้วก็เบรกไอแต่ผมไม่ใส่นะครับแล้วก็อันนี้ไฟนะครับผมใส่เป็นสีฟ้านะครับ ไฟต้นทรถผมไม่ได้ใส่นะฮะแล้วก็ลายนะครับผมใส่เป็นลายของอันนี้นะของ Pfister นะครับ ลายอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูลายนะว่ามีลายอะไรบ้างนะครับนี่ลายประมาณนี้ไม่ได้ต่างตัวกับเจ้าตัวไอ Aston ธรรมดาเลยนะครับเหมือนเหมือนกันเลยนะครับแต่แค่เพิ่มลายของ House Special Work มาสองลายนะครับ โอเคกระจกนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะแล้วก็ป้ายทะเบียนผมใส่เป็นของผมนะครับแล้วก็สีนะครับแน่นอนผมใส่เป็นสีพิเศษนะครับนี่ Baby Blue Pearl นะครับ สวยมากๆเลยนะสีใหม่เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นสปอยเลอร์ข้างบนนะครับนี่นะสามารถแต่งได้ด้วยนะครับอย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็น ไอ้ข้างบนตรงนี้นะครับผมนี่เป็นไหมเป็นเกล็ดๆตรงนี้ อ่าผมใส่เป็นอันนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นข้างบนนะนี่รู้ข้างบน แล้วก็อันนี้เป็นสเกิร์ตนะครับผมก็ใส่เป็นอันรองสุดท้ายเลยครับ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับสามารถแต่งสปอยเลอร์ได้นะครับก็มีประมาณสิบสองชิ้นนะผมใส่ไปที่อันนี้นะครับให้มันมีเงืองออกมานี้นะอันนี้นะครับผมเป็นข้างหน้านะผมก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ suspension นะครับผมใส่ของ House Special Work นะครับแล้วก็เกียร์นะครับใส่ของ House Special Work นะแล้วก็เทอร์โบนะครับเป็น stage สามนะครับของเทอร์โบนะนี่โหดมากเลยนะครับแล้วก็ล้อนะครับผมใส่เป็นของ Street นะครับผมของ Defect นะครับก็ชอบมากๆเลยล้อมันดูเข้ากับรถมากๆเลยนะฮะก็ใส่ไปนะครับบวกกับสีผมใส่เป็นสีแบบเดียวกับตัวรถเลยนะครับก็เป็นสีเงาแบบเหลือบอย่างนี้นะครับ โอเคหน้ายางผมไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ใส่ bulletproof ยางกันกระสุนนะครับแล้วก็ smoke ผมไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ Windows ผมใส่ไปที่ Light Smoke นั่นเองนะฮะ โอเคของแต่งผมประมาณนี้นะครับผมหมดแล้วนั่นเองนะฮะ แม่สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมแต่งอันนี้เพิ่มเลยนะผมว่าจะแต่งไฟด้านรถเพิ่มนะครับว่าจะไม่แต่งนะครับแต่ว่าแต่งเพิ่มสักหน่อยนะครับไหนๆก็มีให้แต่งแล้ว ใส่ไปในนี้แล้วกันนะครับผมสีฟ้านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันไป ประมาณนี้เลยนะเพื่อนใครอยากแต่งตามก็ลองกอกอคลิปกันดูนะครับไปเดี๋ยวเราออกไปซิ่งกันดีกว่าครับ โอ้ยฝนตกพอดีเลยเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงก่อน อืมเป็นไงบ้างฮะ ครับเดี๋ยวเราลองไปขับดู อือหือมันก็ โอ้ใช้ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเสียงต่อไอ้แบบตอนต่อแบบเทอร์โบมานะตอนเราปล่อยคันเร่งหรือว่าเราตอนเราเหยียบคันเร่งนะครับโอ้แม่งเสียงอย่างได้เลยครับผมบอกเลยคันนี้นะเสียงเพราะมากนะครับ ขับมันครับผมบอกเลยว่าเป็นอันนี้เป็น เอส ยู วี ที่คล้ายๆ feeling ตอนผมขับเนี่ยมันคล้ายๆกับ Astron ธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันแรงกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็ไอ้ Astron ธรรมดาจริงๆก็ขับดีอยู่แล้วนะแต่ผมว่าตัวนี้ขับดีขึ้นเยอะเลยนะครับตัว Custom เนี่ย โหดีมากเลยนะครับ ความแรงนี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับไออูรูนี่จะคือจะเป็นไงบ้างนะไอเจ้าโทโรสอะนะครับ อันนี้ top speed นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆแบบยังไม่แต่งนะครับตอนธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ ไมล์นั่นเองนะหรือตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าช้าช้านะครับผมสำหรับ เอ่อรถ เอส ยู วี นะก็ถือว่าค่อนข้างจะช้าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับถ้าหลังได้เพื่อนๆแต่งมาแล้วเนี่ย top speed เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะถ้าตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเพื่อนๆเอาไป up House Special Work นะครับ top speed เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสองห้า ไมล์ตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าจุดสองเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ผมว่ามันก็ยังไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับคันอื่นๆนะถ้าเทียบกับ House Special Work คันอื่นๆนะถือว่าไม่เยอะมากนะครับแต่คันนี้ก็เป็น top five นะครับรถที่นำเข้ามาจาก Next Gen นะครับผม Astron Custom นะก็ก็ Cyclone นะครับ Karin เอส เก้าสิบห้า Arbiter จี ที แล้วก็อีกนัดติดปืนนั่นเองนะก็ห้าคันนี้นะครับเหลือแค่อีกนัดติดปืนแล้วที่ผมยังไม่ได้รีวิวไปนะครับก็มีคันนี้นะครับผมอยากรีวิวคันนี้ก่อนนะผมว่า ชอบอะนะครับผมถึงก็ขั้นเอาไปแต่งมาแล้วนะครับเป็น เอส ยู วี ที่ขับมันมากนะจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วในตอนที่ผมเล่นในออนไลน์ปกตินะครับแต่ว่าอันนี้พอมันมาปุ๊บผมก็เลยอยากลองคันนี้เป็นพิเศษเลยสำหรับ เอส ยู วี นะ แล้วแม่งก็ดีจริงๆนะครับไม่ผิดหวังเลยคันนี้สำหรับผมไม่ผิดหวังนะ เออตอนแรกผมคิดว่ามันจะแบบดีกว่าเดิมไม่เท่าไหร่อันนี้ก็ดีกว่าเดิมพอสมควรนะครับนี่ขนาดผมขับในเออตอนฝนตกนะคือรถแม่งขับดีมากนะครับนี่ขนาดผมอัพ House Special Work มานะ คือแม่งขับดีจริงนะครับขับดีมากๆอ่ะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้แพ้แบบเออ เอส เก้าสิบห้า หรือว่าแบบ คันอื่นๆเลยไม่แพ้แบบไซโคอะไรอย่างนี้เลยนะครับคือรถแม่งคุณภาพจริงนะครับ โอ้โหคันนี้เขามันมันไม่ได้ผิดหวังเหมือน Arbiter นะไอไอ Arbiter จี ที อ่ะอันนั้นผมผิดหวังจริงนะครับแต่อันนี้แม่งคือของดีเลยนะครับ แม่ เป็น เอส ยู วี ที่ผมคิดว่าณเวลานี้น่าจะขับมันที่สุดแล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วไอ้ของสำหรับ เอส ยู วี นะครับ โอ้โหแม่งแรงแบบแล้วมันแล้วมันเลี้ยวคมนะ ผมชอบนะรถที่มันเลี้ยวคมๆแบบนี้นะครับ ถ้าไปแข่งสนามนี้น่าจะถ้าใน เอส ยู วี น่าไม่มีน่าจะไม่มีใครสู้มาได้แล้วล่ะนะครับ มันน่าจะตึงสุดละโอ้โหขับดีมากนะครับ แล้วก็รถมันก็สวยด้วยนะ จริงๆ Porsche มันก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่คันนี้มันเหมือนแบบมันเหมือน Macan ผสมกับ มันเหมือน Porsche Macan ผสมกับ Porsche Cayenne นะเพื่อนๆคันนี้ <laughs> มันเหมือนแบบผสมกันอะในในความรู้สึกผมนะเออแต่มันก็แต่ผมก็ชอบเลยนะมันมันก็มันก็ดูสวยของในไปมันไปในอีกแบบหนึ่งนะครับผมเออแล้วแม่งขับมันด้วยไงประเด็นอะขับมันมากอะแบบเลี้ยวก็ดีอะไรก็ดีนะครับผมสำหรับ เอส ยู วี คือแม่งได้ขนาดนี้เลยนะโอ้อยากให้ลองจริงเพื่อนๆคันนี้คันนี้คุ้มค่านะครับในความรู้สึกผมนะคันนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่าสำหรับ เอส ยู วี เลยนะครับถ้าใครอยากได้ เอส ยู วี ขับดีๆนะครับแรงๆนะผมว่าคันนี้แม่งตอบโจทย์นะครับสำหรับผมคือคันนี้แม่งสวยด้วยไงแต่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบ Porsche ใช่ไหมอาจจะชอบแบบไอ้โทโรสอะที่เป็นเอ่อ Lamborghini มากกว่านะครับแต่ผมชอบคันนี้นะผมว่าคันนี้มันดูแบบดูดีไปในอีกแบบหนึ่งนะครับโอ้โหขับมันมากมันมากแนะนำนะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับ เอส ยู วี นะแรงมันนะครับผมแล้วก็แบบไม่ใช่ไฟฟ้าด้วยนะยังเป็นเสียงธรรมดาอยู่นะครับแถมเสียงเทอร์โบ stage stage สามเนี่ยคือแม่งแบบเอาเรื่องจัดนะครับแนะนำครับแนะนำครับไปซื้อมาขับกันได้เลยนะครับแม่งมันจริงนะครับแต่เดี๋ยวต้องลองเอาไปแบบทดสอบดูนะเพื่อนๆกับเอ่อ เอส ยู วี คันอื่นๆครับว่ามันจะพอสู้คันนี้ไหวไหมนะครับมีคันไหนที่แบบพอจะใกล้เคียงกับคันนี้บ้างนะครับอันนี้เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวเลยครับที่แบบว่าลองมาแล้วรู้สึกว่าคันนี้แม่งคือแม่งใช่นะครับผมแม่งดีจริงนะครับยังไม่รู้ว่าจะมีคันไหนที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะเพื่อนก็ต้องรอดูกันนะครับเดี๋ยวลองเอา เอส ยู วี คันอื่นๆมาลองจับเทียบดูนะครับโอ้แต่แม่งดีอะแล้วดูแล้วดูแบบโหลด fitment ต่างๆแม่งคือโคตรสวยนะครับ เอส ยู วี แม่งโอ้โหแล้วบวกกับสีอีกนะผมแม่งสวยจัดนะครับดูดิแม่งแบบมันมันดีอะคมแบบเลี้ยวก็คมนะแล้วก็หลบหลีกง่ายนะครับเป็น เอส ยู วี ที่แม่งขับค่อนข้างจะดีนะครับแรงด้วยโอ้โหหลบหลีกง่ายเนี่ยโอ้โหแบบยิ่งยิ่งอันนี้อันนี้อันนี้คือฝนไม่ตกนะเพื่อนๆคือแบบยิ่งเห็นเลยนะว่ารถมันขับดีมากอ่ะมันแทบไม่สไลด์เลยนะครับนี่ขนาดผมเลี้ยวแรงๆนะโอ้ชอบชอบชอบเลยครับคันนี้หลงรักเลยนะครับ คันนี้สำหรับผมผมให้ไปที่สิบเต็มสิบนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ผิดหวังกับคันนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถือว่ามันก็ทำมาได้ดีนะฮะ แม่ สวยจริงๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมผมรู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่านะ ก็คนอื่นๆไม่รู้ชอบ เอส ยู วี กันหรือเปล่านะครับ ใครที่ชอบก็ไปซื้อกันได้นะครับ หรือใครที่เน้นแต่ความแรงก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับความแรงนะ อาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะครับผมเหมือนกับไอ้ เอส เก้าสิบห้า ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วในระดับ เอส ยู วี นะครับ มันก็แรงมา มันก็แรงมาแบบจากเดิมพอสมควรแล้วนะครับ เออ ก็แค่นี้ก็หาตัวจับยากแล้วนะครับ ถ้ารถคันไหนที่ก็ตามที่ไม่ได้อัพ How Special Work เนี่ยแล้วจะตามมันเนี่ย ผมว่ายากนะที่จะตามทันนะครับ ต่อให้เป็นระดับซุปเปอร์คาร์เผื่อน่าจะน่าจะยังยากเลยนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับ ใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย